อันนั้นก็มีคันไดน้อยอยู่ทั้งนั้นพี่น้อง
สองคน
อันนี้คือมันเปียกน้ำฝนตกเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะพี่น้องนี่
ตกว่า
เฮือนของเพิ่นนี่ก็คือเปียกหมดเนาะ
กูเจออันนี้พอกู
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เป็นไม้เสาเป็นไม้แมงก็คือมาฮอด ที่สถานที่ตั้งเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตอนนี้ก็คือเป็นเฮือนเก่าของเพิ่น สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กามื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐเนาะที่ว่าเฮาสิเริ่มไปสร้างเฮือนของคนแคะหรือว่าเฮือนของครอบครัวนางเคินเนาะที่ว่าเพิ่นมีผัวเป็นบ้าหั่นเฮือนของเพิ่นหลังเก่าของเพิ่นก็หลังน้อยๆสิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทางฝาทางมันยังก็ขาดกับเพมันแล้วเฮาก็เลยว่าสิไปสร้างเฮือนให้เพิ่นมื้อนี้ความจริงก็กะเกียมมาได้ 3-4 มื้อแล้วแหละเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐที่ว่าเฮาสิไปลงมือสร้างตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ นายสร้างเพิ่นก็กะเกียมไม้ขึ้นรถขึ้นนั่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะนายสร้างนี่ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกเนาะพี่น้องเนาะเป็นอ้ายเป็นน้องเป็นคนฮักคนแพงของบ่าวดำนี่ทั้งหมดเนาะ ก็เป็นคนอยู่บ้านนี่แหละเนาะเอาเขาเจ้าไปเฮ็ดเขาเจ้าก็เฮ็ดถึกใจนะเนาะก็เลยว่าให้เขาเจ้าไปเฮ็ดแล้วก็จ่ายค่าจ้างตามปกติเท่าที่บ้านเฮาเคยจ่ายกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนั้นเดี๋ยวเฮาเกียมไปเบิ่งอยู่ที่สถานที่พุ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่บ้านเพียงคำบ่ เนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็บ่แน่ใจเป็น แต่ก่อนนี่เป็นบ้านห้องเมืองแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่น่าจะเป็นบ้านเพียงคำเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้เอาไม้มาฮอดเป็นเทียบห้อยแล้วก็ เห็นสองผัวเมียเพิ่นอยู่ในหันนำกันเนาะเพิ่นกำลังแต่งกินเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ สบายเลอะสบายดี
สบายดีสบายดีลูก
เออ ไม่
สบายดี เห็นไหมยัง
เออ
ไม่ได้เลย
สบายดีสบายดี
สบายดี
เห็นไหมยังกินตะกี้เห็นแตงกินอยู่
เฮ็ดหอย
แตงหอย
เออ
แป้น เบิ่ง
หั่นหอย
อืม
อ๋อเนาะเพิ่นหาก็แตงกินแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่
แล้ว
กินหอย มันยังอันนี้มันแกงมันอบ
อบ
หอย อ๋อไปเอาทั้งได้หอยเนี่ย
หอยเอาคิด หน้าคิดหน้า
ไปเก็บเอาอยู่หน้า
เออ
มันไปเก็บไปน้ำกัน
เฮาไปเก็บ
จะไปเก็บ
เออ
อ๋อเนาะผัวเพิ่นไปเก็บแล้วก็มาเมียเพิ่นก็แต่ง
อืม
<laughs>
เออทำมา
นะก็ มีอยู่นำกันแต่สองคนเนาะครอบครัวของเพิ่นนี่ อันนั้นก็มีขันไดน้อยอยู่ทั้งนั้นพี่น้อง
สองคน
อันนี้คือมันเปียกน้ำฝนตกเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะพี่น้องนี่
ตกว่า
เฮือนของเพิ่นนี่ก็คือเปียกหมดเนาะตัวนี้เป็นเฮือนครัวเนาะบ่แม่นเฮือนนอน เปียกหมดเลยท่านผู้ชม เนาะ
นอนนั่นจะพี่หนู เฮือนนอน ตั้ง
เนาะอันนี้คือเป็นเฮือนนอนของเพิ่น เปิดเลยเปิดเลย
เออ
นะ การกินการอยู่ของเพิ่นกับแบบนี้แหละพี่น้องคือของครบของกินก็คือหาจากธรรมชาติเนาะเก็บหอยเก็บผักเก็บหมีมากิน
เก็บหอยเก็บผักเก็บมี
ถือว่าเป็นครูที่
นอน
น่าฮักเนาะพี่น้อง ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายๆครูจะต้องอิจฉาเพิ่น นี่ นะ หอยอันนี้มันหอยอย่างหอยปักกวางอ่ะ
หอยปักกวาง
ปักกวาง
อ๋อ เปิดเลยเปิดเลย
มากินน้ำกัน
เอาเลยเอาเลยเชิญแซ่บเชิญแซ่บกินมาแล้ว นะเดี๋ยวชี้ท้ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่ง
มัด
นะ คือบ่เอาผักเข่ามาใส่บ่มีอ่ะ ผักเข่า
นี่
กินจะนี่เลย
อ๋อกินจะนี่
บ่มีผักเข่า
กันจะมีมือจะบือ
อ๋อบ่มีผักเข่าเพิ่นว่าพี่น้อง
มา
กินกัน
มา
เอาเลยเอาเลยเปิดเลย
เรื่องในมากินข้าว
ปามือจะปัว
ใส่น้ำมันจักกิโล
เปิดเลยเปิดเลย
จี้แม่จี้แม่
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยมแปล
เพิ่นก็อาจสิอายๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอเวลากินข้าวแล้วมีกล่องมายออยู่แบบนี้
แซ่บแล้ว
แต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ล่ำเป็นล่ำ
พลัน
<laughs> เป็นล่ำ ล่ำแม่
แปล
ฮะ
แปล
แปลว่าหยัง
จ้าง
จ้าง
เป็นจางเกลือ
จ้า <laughs> เฮาถามเพิ่นว่าแซ่บบ่แซ่บเพิ่นว่าบ่แซ่บเนาะพี่น้องถามว่าเป็นหยังเพิ่นว่าจาง <laughs> ข้าพเจ้าก็ฮู้บางคำเนาะพี่น้องเนาะ
ว่ามือปลันกิน มือ
แล้วก็เพิ่นก็เอาเกลือแถมอีกพี่น้อง ลองเปิดอีกดอก ลำเป็นลำกี่
นะ จำมือ
จะมื้อ
แซ่บแล้ว
เออ <laughs> แล้ว
ฟางเต้นเรื่อยๆเป็นไทยหู เต้นตะวิ่งเยอะไง
ไม่ตายไปที่มาเรา
รูปนางา
เป็นห้อยปักกว้างมันคือนิ่ม
เนาะกะท้ายให้เบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เพิ่นกินข้าวตามปกติของเพิ่นไป
เจออันนี้พอ
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เป็นไม้เสาเป็นไม้แม่ยังก็คือมาฮอด ที่สถานที่ตั้งเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ก็คือเป็นเฮือนเก่าของเพิ่น แล้วก็ตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นเฮือนนอนแล้วก็ตัวนี้เป็นเฮือนครัวเนาะพี่น้องเนาะแล้วบอนที่เฮาสิมาตั้งเฮือนใช้ให้เพิ่นก็คือ เขตนี้เนาะ พอดีมีบอนว่างอยู่พี่น้อง เนาะ
วันนี้แหละมันว่าง ว่างตัวนี้ลง
นะ ตอนนี้ก็คือกำลังเอาเสาเอาไม้มายังลง
ขึ้นว่าบันได
หามสามนะพี่น้องเนาะเสาก็ โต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 
โย จากกันนี้
เดี๋ยวนี้เลยไปยังไปนี่หนึ่งสอง
น้ำไม้เสานี่ก็เป็นไม้มันยังเท่าไหร่ท่านผู้ชม แต่ว่ามีแกนเนาะ นี่ มีแกนคล้ายๆแบบไม้ดูนะพี่น้องแต่บ่แม่นไม้ดูเนาะ นี่ เดี๋ยวเฮารอถ่ายในสร้างเพิ่นเอาไม้ลงแล้วก็ จักหน่อยก็สิเริ่มกะเกียมสร้างแล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเจ้าของเฮือนเพิ่น นะท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาอยู่กับ นางเคลื่อนกับไอ้คำเฟืองเนาะ
อืมเจ้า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 อืม
เนาะ ก็คือเป็นคู่ผัวเมีย
อืม
ที่เพิ่นอาศัยอยู่เฮือนสองหลังนี่แหละตอนนี้เป็นเฮือนครัวแล้วก็ตอนนี้เป็นเฮือนใหญ่เนาะแล้วก็ตอนนี้คือเฮากำลังสิมาสร้างเฮือนหลังใหม่ให้กับเพิ่นเนาะ
อืม อืมเจ้า
อยู่เขตนี่แหละ เป็นอะไรดีใจบ่ที่ได้เฮือนหลังใหม่นี่
ดีดีโอดีโออืม
ดีใจ
แม่
ดีใจโอ
เนาะ
ดีใจโอ
เพิ่นยิ้มบ่ฮุบเลยเนาะกลางคืนเนี่ย
อืม
เนาะ
เจ้า
ดีใจเนาะ
อืม ดีใจโอ
เคยคิดว่าสิได้เฮือนแบบนี้บ่
อืมบ่
เคยคิดว่าสิได้รับการช่วยเหลือเป็นต่างหอต่างเฮือนให้แบบนี้บ่
บ่บ่บ่ บ่เคย คิดจะได้โอ้เฮือนใจนี้
<laughs>
มาสร้างในนี้ก็ดีใจแล้วอืม
ดีใจแล้ว
อืมเจ้า อืม
เราเมื่อเพื่อนเล่าได้จิเราเมื่อ
อืม อืม
กับแม่
ป่าจุเราเมื่อต่างเล่าไอ้ <laughs> นะดีใจเพื่อนว่า
กับใจ
อืม
ตัวนี้นี่เป็นของผู้ใจบุญที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละ
อืม เออเจ้า
เพิ่นส่งเงินมาให้
อืม
ข่อยแล้วก็ให้ข่อยเป็นผู้มา
อืม
เบิ่งแยงสร้างเฮือนนี่ให้พวกเจ้า
อืม
ดีใจเนาะ
อืม
ขอบใจแล้วก็อวยพรมันนะ
กับใจ
เจ้า
ขอบใจแล้วก็อวยพร
อืม อืม
นะ หลักๆก็คือดีใจนะพี่น้องเนาะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้สิว่าแนวใดแล้วเป็นคู่ที่น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
คือแบบเพิ่นไปไสก็ไปนำกันคือที่กี้นี่ก็คือเห็นเก็บหอยมา
เจ้า
ก็ว่า
<laughs> เก็บหอยมาแต่งกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> อืมอืม
เนาะก็สิประมาณนั้นเนาะ
หอยนี่บ่ว่าแล้วหอยเก็บกินตลอดกินซุมื้อ
กินมือจะมือจะมือ
กินซุมื้อ
อืมเจ้า บ่มีหยังกินเนาะ
<laughs> โอเคนะครับผู้ชมก็
เจ้า
สิประมาณนั้นเนาะสำหรับการสร้างหอสร้างเฮือนให้กับ
อืม สร้างอืม
ทางนางเคินเขาก็ยังบ่ทันได้สร้างเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าเฮาเอาไม้มาลง
เฮาก็ดีใจ
กะเกียมสิสร้างเนาะพี่น้องเนาะนี่ทางนายสร้างเพิ่นก็กำลังกะเกียมอยู่พุ่นแหละเนาะ
เจ้า อืม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ
อืม
ก็พวกเฮาก็ต้องขอโจะขอลากันเพียงเท่านี้พบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวตอนแรกสิพยายามมาอัปเดตให้ตืมนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
เจ้าเจ้า ได้ อืม สบายดีสบายเออสบายเลยสบายเลย
สบายเลอะเนาะแน่สบายเลอะแล้วก็บ๊ายบาย
สบายเลยสบาย
<laughs>
สบายเลยสบายดี